รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ บริษัท Dr Variety จำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
จ้าเอ๋สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันนะครับในวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นะฮะกับรายการตามฝันครับและผมอันภูนาถคุณพลินครับ วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันพิเศษอีกหนึ่งเทปพิเศษด้วยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตามฝันกันธรรมดา แต่ว่าเรามาตามฝันกันไกลถึงเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะครับอย่างประเทศออสเตรเลียกับเมืองซิดนีย์กันเลยนะฮะตอนนี้อันยืนอยู่หน้า Featherdale Wildlife Park นะครับที่นี่จะต้องพูดง่ายๆ คือเป็นสวนสัตว์ของเขา วันนี้ทั้งวันนะครับเราจะได้เที่ยวไปพร้อม ๆ กันที่ออสเตรเลีย มาดูซิว่าน้องที่เราจะตามฝันกันวันนี้ ยืนอยู่ในกลุ่ม น้องๆ นักศึกษานักเรียนเหล่านี้ที่มาทัศนศึกษากันหรือเปล่า เดี๋ยวตามอันมาพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเขาไปดูโคอาล่ากันด้วย คุณผู้ชมครับ อันเจอแล้วล่ะครับ น้องที่เรานัดไว้นะฮะยืนอยู่นี่แล้ว นี่หน้าตาน่ารักมากนะครับ นี่ไม่ใช่โคอาล่านะครับ แต่ว่าเป็นน้องที่เราจะมาตามฝันด้วยนะฮะน้องจีจี้นั่นเองนะครับ ให้น้องจีจี้สวัสดีทักทายคุณผู้ชมกับเพื่อนๆนิดนึงครับอ่ะกล้องนี้กล้องนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลลิตาแล้วก็วงนีหนูอยู่ที่ซิดนีย์ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบค่ะ
แล้วน้องจีจี้อยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นไกด์ค่ะ
อยากเป็นไกด์อยากพาพวกเราเที่ยวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะถ้างั้นวันนี้นะฮะเราจะเริ่มต้นนะครับให้น้องจีจี้พาเราเที่ยวที่แรกเลยที่ไหนเอ่ย
ขอแล้วพักค่ะ
โคอาล่าพาร์คนะครับให้น้องจีจี้นำไปเลยโคอาล่าพาร์คครับใครมาซิดนีย์ก็ต้องมาที่นี่ใช่ไหมมาจูงมือกันเดี๋ยวพี่อันหลงตอนนี้ครับเรายืนอยู่ข้างหน้าเลยนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสำคัญเลยคือเราจะต้องมีบัตรใช่ไหมคะอืมนี่ครับตัวเป็นแบบนี้ ข้างในเป็นแมปนะครับมันก็จะบอกเลยเห็นไหมตามเส้นสีเขียวๆนะครับว่าเดินไปเนี่ยวันนี้เราจะเจอที่ไหนมีแบบจิงโจ้อยู่ตรงนี้นะอีมูอยู่ตรงนี้นะมีนกไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วพอไปถึงนะฮะแต่ละที่เขาจะมีสแตมป์ให้ด้วยว่าเราได้มาดูครบหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับน้องจีจี้จะพาเราเข้าไปข้างในสวนสัตว์นะครับเราตามน้องจีจี้ไปเลย น้องจีจี้นำทางถ้าน้องจีจี้หลงนะคุณผู้ชมหลงหมดเลยนะ ยิ่งพูดเขาน้องยิ่งเครียดนะเนี่ย เขาเรียกว่านกอะไรนะ
กุกบาร่า
คุคาพาดาปกติหาได้แต่ในสวนสัตว์ป่ะหรือว่าแถวบ้านมี
มีแถวบ้านด้วย
จริงเหรอมีแถวบ้านด้วยอะคุณผู้ชมน้องเขาบอกว่ามีแถวบ้านแต่แล้วถ้าบ้านฉันมีตัวแบบนี้ฉันจะตื่นเต้นมากเลย ฮัลโหลโอเคอะเราไปต่อกันดีกว่าครับ โอ้ยลมเย็นมากคุณผู้ชม นี่ตัวอะไรครับน้องจีจี้
นี่ นี่นกแก้วค่ะ
นกแก้วนะครับ
นี่นก
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า princess parrot พูดภาษาไทยได้ไหม ถ้ามันพูดได้ฉันจะตกใจมาก นี่คือตัวอะไรอ่ะน้องจีจี้
วลาบี
ตัวละบีนะครับมันทำอะไรอยู่ครับ
กินข้าว
กินข้าวนะครับหลายคนเห็นแบบนี้เรามักจะเหมาเรียกกันว่าจิงโจ้นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคุณผู้ชมถ้าตัวเล็กหน่อยเนี่ยจะเป็นวลาบีแต่ถ้าตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นจิงโจ้นะครับต่อดีกว่า
คุณผู้ชมคะเอ่ออีมิวเป็นนกแต่ว่าบินไม่ได้ค่ะ เอ่อมันแค่อยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ
อืมอ่ะผมพยายามแปลไทยเป็นไทยให้นะน้องเขาบอกว่าอีมูเป็นนกแต่ว่าบินไม่ได้ค่ะแล้วก็เป็นสัตว์หายากมีอยู่ที่ออสเตรเลียเท่านั้นนะฮะแล้วก็เพาะพันธุ์อาจจะมีไปอยู่ที่อื่นบ้างนิดหน่อยสีสวยมากอย่าเข้าไปใกล้นะดูจะงอยมาสิ
อืม
ไปต่อเลย ทำไมมันนิ่งเงี้ยมันง่วงป่ะ ง่วงเหรอ โอ้ผมไม่เคยเห็นวอมแบตใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลย
เหม็นด้วย
จริงเหม็นด้วย ไป เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อใช่ไหมครับ น้องจีจี้ นอกเหนือจากสวนสัตว์นะฮะคุณผู้ชมออสเตรเลียยังมีอะไรอีกมากมายครับที่มาแล้วต้องไปให้ถึงแต่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวอ่านกับน้องจีจี้รับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปเที่ยววันนี้ทั้งรายการตามฝันของเรานะครับน้องจีจี้อยากเป็นไกด์ให้พาเที่ยวเลยนะครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
เราไปไหนต่อครับน้องจีจี้
เราไปหาโคอาล่าค่ะ
เราต้องไปทางไหนครับ
อันนี้ค่ะ
ทำไมรู้อ่ะ
นี่ไงบอกนี่ไง
อ๋อมันมีป้ายบอกครับคุณผู้ชมแต่มีวลาบีหลุดออกมาด้วย นี่นกอะไรครับน้องจีจี้ตัวเริ่มเลย
Pelican ค่ะ
อะไรนะ
Pelican
อะไรนะ
Pelican
พีลิแกน <laughs> ภาษาไทยๆเราเรียกพีลิแกนนั่นเองนะฮะนี่น้องจีจี้บอกว่าให้รีบมาให้ทันเพราะว่าเขาจะมีให้อาหารโชว์ด้วยนี่เขากำลังให้ปลาเห็นไหมฮะมายืนรอกันหน้าสร่อนเลยทีเดียวนะครับเขาบอกเป็นนกที่ตัวใหญ่แต่จริงๆแล้วมันเบามากเพราะฉะนั้นมันสามารถบินบินบินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องหยุดพักเลยนะครับคุณผู้ชมนี่แย่งปลากันใหญ่ตายน่ากลัวนะเนี่ยอ่ะเราไปตามล่าหาโคล่ากันดีกว่าเพราะว่าเราจะต้องปั๊มต่อนะปั๊มในบัตรให้ครบกัน อ่ะนะโอ้อยู่นี่ เจอแล้วมันนอนอยู่อ่ะ เคยเห็นโคล่ามาก่อนเปล่า
ค่ะ
อืมโคล่านะครับบางคนจะเรียกว่าเป็นหมีแต่จริงๆมันไม่ใช่หมีนะฮะเขาให้เรียกว่าเป็นโคล่าเลยเป็นสัตว์ประจำชาติของออสเตรเลียที่นี่ซึ่งหายากมากเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกว่านี้เขาบอกมีตรงนู้นแต่ว่าก่อนไปดูตรงนู้นเรามาสแตมป์ก่อนนี่สแตมป์อยู่นี่ไปไปสแตมป์นู่น ผู้ชมฮะเขาบอกว่ามันนอนวันละยี่สิบชั่วโมงนะตื่นขึ้นมาเพื่ออะไรรู้ไหมครับ กินกับผสมพันธุ์ทำแค่สองอย่างเท่านั้นฟังดูเหมือนมีชีวิตที่น่าอิจฉานะครับแต่ว่าเราอย่าเลียนแบบมันนะฮะเราต้องขยันกว่านั้น โถหนู จับขนาดนี้หนูยังไม่ตื่นเลยอ่ะ
But be careful, you may find bailiffs knocking at your door.
ตอนนี้ฮะคุณผู้ชมน้องจีจี้ผ่านมาถึงนี่ครับ Kangaroo Country และเรามีอาหารอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจิงโจ้จะต้องมาหาเราอืม อุ้ยตายยืนรออยู่ข้างหน้าเลย เปิดประตูมานางก็อยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ my god ตัวนี้กินแรงมากอ่ะ เอามือขึ้นมาเกาะผมด้วยอ่ะ มันไม่ใช่แค่เกาะธรรมดานะมันจับผมไว้เลยว่าไม่ให้ผมหนีไปไหนนะคุณผู้ชม ชอบจังเลยอ่ะ อากาศดีดี นี่นกเต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมที่นี่ แต่เขาเก๋มากคือเขาเลี้ยงนกโดยที่เขาไม่ต้องใส่กรงอะแต่นกมันไม่ไปไหนนะฮะมันกลับมาอยู่ที่ของมันเองได้ You lead me. อ่ะน้องจีจี้บอกคุณผู้ชมซิวันนี้เราไปเที่ยวมาครบหรือเปล่า โชว์สแตมป์เร็ว นี่ฮะพาไปดูสารพัดตัวมาเรียบร้อยนะครับครบทั้งหมดเลยที่สำคัญสำคัญของโคลาพาร์คแต่น้องจีจี้บอกว่ายังมีอีกหลายที่นะครับไม่ใช่แค่โคลาพาร์คที่นี่เท่านั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับให้น้องจีจี้นำนะฮะแต่จะไปที่ไหน เดี๋ยวติดตามกันนะครับตอนนี้ไปขึ้นรถก่อนดีกว่าป่ะป่ะ
พี่อ่านว่าครับพี่
อ้าวเดี๋ยวเหรอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้ยบังเอิญมากมาเจอ
ตาย ลูกสาวครับผม
ไม่ใช่ลูกสาวครับเดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่โตนะฮะ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่อีกหนึ่งจุดครับซึ่งน้องจีจี้บอกว่าไม่มาไม่ได้เพราะว่าที่นี่ popular มากก็คือได้รับความนิยมมากเลยนะครับผมจะบอกว่ามันหนาวมากแล้วผมเตรียมตัวมาไม่ดีตอนนี้หนาวมากเลยแต่น้องจีจี้ยืนนิ่งเชียวน้องจีจี้เราอยู่ที่ไหนครับบอกคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
Blue Mountain ค่ะ
ทำไมคนถึงชอบมา Blue Mountain ล่ะครับ
เพราะว่าเขาอยากเห็นวิวสวยๆแล้วก็ดูสวยๆ
อ๋อ Three Sister Three Sister เนี่ยนะฮะเป็นต้องเรียกว่าเป็นผลงานของธรรมชาติที่สร้างไว้อย่างสวยงามแต่ที่เขาเรียกว่า Three Sister ก็เพราะว่ามันมีเหมือนกับนิทานหรือว่าประวัติที่เล่าเอาไว้นะครับเป็นสามพี่น้องที่ออกมาตามหาคนที่เขารักอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถูกสาปให้กลายเป็นหินยืนอยู่เคียงข้างกันตรงนี้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเราจะได้เห็นกันจุดชมวิวที่นี่จริงๆมีหลายจุดครับแต่จุดที่เรายืนอยู่เป็นจุดที่ popular ที่สุดก็คือฮิตที่สุดเลยเขาเรียกว่า Echo Point Hello
ไม่ได้ยินเลย
<laughs> มันไกลไปหรือเสียงเราดังไม่พอไม่รู้นี่ตรงนู้นมีกระเช้าด้วยเห็นไหม เขาข้ามมาชมวิวเพราะตรงนู้นมีน้ำตกด้วยนะอืม คุณผู้ชมครับที่นี่เขาเรียกว่า Blue Mountain นะครับก็เพราะว่ามองรวมๆเนี่ยมันจะเห็นเป็นสีฟ้าๆอยู่เขาบอกว่ามันเกิดจากสีแสงสะท้อนแล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ตรงบริเวณนี้เนี่ยระเหยสารบางอย่างออกมาที่พอสะท้อนกับแดดแล้วจะออกมาเป็นสีฟ้าก็เลยเรียกว่า Blue Mountain ส่วนนี้คือ Three Sister อันโด่งดังนั่นเองฝนตกไล่เราซะแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องหนีไปอยู่ร้าน souvenir กันก่อนนะครับอ่ะดู Three Sister กันชัดๆมาอ่านกับน้องจีจี้หนีก่อนแล้วครับ คุณผู้ชมครับเราหนีเข้ามาหลบฝนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า Blue Mountain วันที่เรามานี้โอ้โหฝนไล่มาตกหนักทีเดียวเชียวเลยนะฮะตอนนี้แต่ละคนสนุกสนานกับการเลือก souvenir ครับร้าน souvenir ที่นี่น่ารักมากๆเลยนะฮะอ่ะมาดูนะครับมีของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นพับเพชร ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนครับเป็นยังไงบ้างวันนี้รายการตามฝันพามาเที่ยวออสเตรเลียนะครับอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับเย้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 
พี่อะไรดูดูกินน้ำ
อะไรนะ
ลุงกินน้ำ
ลุงโอ้มีลุงกินน้ำด้วยคุณผู้ชมสวยมากเลย วันนี้คงอิ่มละเพราะว่าน้ำเยอะมากฝนตกหนักมากนะครับเราต้องซ่อนตัวอยู่ที่นี่กันอีกแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ หลังจากที่เราหนีฝนมานะฮะจากตรงจุดชมวิว Echo Point ของ Blue Mountain นะครับตอนนี้มาอยู่อีกจุดหนึ่งฮะเขาเรียกว่า Scenic World Blue Mountain Australia นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งไปขึ้นกระเช้าก็ได้ขึ้นรถไฟก็ได้ต้องมาขึ้นรวมกันที่นี่เลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับเป็นอีกหนึ่งจุดซึ่งจะได้เห็นบรรยากาศโดยรวมของ Blue Mountain สวยงามมากป่ะน้องจีจี้เข้าเถอะเปลี่ยนหนาวแล้วอะ
เขาเรียกไปทาง
ไปไหน อ๋อ Railway โอเคอ่ะไปไป Railway สีแดงตามคำขอ นี่คือจุดที่เราจะมาขึ้นนะครับรถสีแดงของน้องจีจี้หรือว่า Railway นั่นเองนะฮะอ่าได้นั่งในสุดเลยอย่างที่อยากนั่งเลย จริงเหรอ
ฮะเร็วเหรอ
เอาพี่จะรู้เหรอก็หนูเป็นคนชวนพี่ขึ้นแล้วมาถามพี่ว่าเร็วเหรอแล้วมันเร็วไหมล่ะ
ไม่รู้
ปิดประตูเขาปิดประตู
ล็อกด้วยล็อกด้วย
เก่งมากชนะเลิศ โอเค ออก ทางไหนอะ ขึ้นไปเลยเหรอ โอเค พาพี่แอมไปทิ้งป่าเปล่าเนี่ย ข้างในมีคนอยู่ด้วยอะ จริงๆไม่เชื่อมาดูดิ จริงๆ ให้อยู่ปิดปิดกล้องไหมไม่ต้องนะ
อยู่เป็นเพื่อนกล้องหน่อยดี
โอเค
เปล่าผมกลัว
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เนี่ยเป็นป่าของหมาก็เหรอ
นี่เขาบอกว่า History of Katumba Mine ก็คือเนี่ยพอกดปุ่มปุ๊บมันก็จะบอกเล่าประวัติศาสตร์ของที่นี่ซึ่งเคยเป็นเหมืองโคก็คือถ่านหินไงคุณผู้ชมเป็นเหมืองถ่านหินของคาทุมบ้าอ่ะไปเราปล่อยเขาเล่าไปดีกว่า เราไปไหนต่อ
อ้าว พี่อ่านด้วยครับพี่
อ้าวเดี๋ยวเหรอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้ยบังเอิญมากมาเจอ
อายมา เอ้ามากับลูกสาวครับผม
ไม่ใช่ลูกสาวครับเดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่โตนะฮะนะครับแล้วเดี๋ยวมาทำอะไรเที่ยว
มาเที่ยวครับมาเที่ยวกับกรุ๊ป
อ๋อเหรอโอเคโอเค
อ่ามาเที่ยวกับกรุ๊ปเพื่อนๆนะฮะก็วันนี้มาด้วยกันหลายคนเลย
ได้ได้ได้ แหมโชคดีได้มาเจอเดี่ยว
ยินดีครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวเสร็จงานเสร็จงานเดี๋ยวเจอกันกินข้าวกินข้าวกันครับผมครับโอเคขอบคุณครับ
โอเคโอเค เสร็จงานเดี๋ยวเจอกัน ได้ได้ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่หลงทางแล้วเจอเดี่ยวแล้ว อ๋อเขาบอกต้นไม้สองต้นนี้มันติดกันเป็นแฟนกันอืม in love โหมองเข้าไปตรงนี้สวยนะ เห็นหน้าผงหน้าผาสูงปี๊ดเลยแปลว่าเราอยู่ต่ำมากเลยตอนนี้ เร็วเร็วไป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  ทำไมต้องเร็วอ่ะ จริงเหรอเขาจะทิ้งเราเหรออย่าสิเพียงไม่อยากติดป่านะ โนสวยจังเลย เขาบอกว่าหินก้อนนี้นะฮะตรงนู้นเป็น Three Sister ใช่ไหมสามพี่น้องแต่หินก้อนนี้ชื่อว่า Orphan แปลว่าเด็กกำพร้าเพราะว่ายืนอยู่คนเดียวแล้วตรงกลางหินมีช่องด้วยเป็นรูเห็นไหมฮะอ่านี่เป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเขานะครับ เราต้องออกแล้ว อุ้ยต้องสแกนอีกทีนึง โอ้ ง่ายๆเลยสแกนบ้าง ปึ๊บ thank you อีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ฮะที่เราได้มาตามฝันไปพร้อมๆกันนะครับที่ประเทศออสเตรเลียซิดนีย์แห่งนี้นะฮะกับน้องจีจี้ครับเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
ค่ะ
อ่าแล้วยังอยากเป็นไกด์อยู่เปล่า
ค่ะ
อืมวันนี้นะฮะพาผมเที่ยวแล้วก็พาคุณผู้ชมเที่ยวที่สำคัญคือไม่หลงด้วยเก่งมากนะฮะจริงๆแล้วนะครับทุกๆความฝันผมว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทั้งนั้นไม่ว่าจะฝันอยากเป็นอะไรหลายฝันครับอาจจะไม่ถูกอกถูกใจคุณแม่หรือคุณพ่อด้วยซ้ำปล่อยให้เขาฝันให้เขาได้จินตนาการแล้วก็อย่าลืมนะครับใครฝันอยากเป็นอะไรส่งมาบอกมาผ่านรายการของเรานะครับเรามีแฟนเพจรายการของเราอยู่ด้วยนะครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับนั่นก็คือปตท.พลังที่ยั่งยืนครับ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์การบินไทยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับและผลิตภัณฑ์ Blackmore ด้วยนะครับอันกับน้องจีจี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อดีกว่านะเมื่อกี้วิ่งตามน้องจีจี้เหนื่อยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย พามิมี่ท่องราตรีที่ซิดนีย์นะครับคุณผู้ชม เราจะไปร้านอาหารชื่อดังนะครับของซิดนีย์อีกร้านหนึ่งครับซึ่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวน้องมิมี่นะครับจะได้พบกับเจ้าของร้านและเขาจะมาแบ่งปันประสบการณ์ การเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับ ตาลายเลยนะคุณผู้ชมนะ อย่างนี้ขายได้เท่าไหร่ฮะเนี่ยคุณเปรมฝีมือของน้องมิมี่
มือของน้องมิมี่น่าขายได้จานละสิบห้าเหรียญเลยดีกว่า
สิบห้าเหรียญเลยโอ้โหแพงมากเลย โอ้เขียนทุกภาษาในโลกเลยบอกว่าอย่าจับต้นไม้เพราะว่าเราไปจับมันเนี่ยเดี๋ยวต้นไม้จะตายไม่ต้องมาที่ออสเตรเลียอยู่ประเทศไทยเวลาเราไปเที่ยวก็ไม่ควรจับอะไรรู้ไหมครับถือโอกาสสอนน้องๆซะเลย
Lollipops, all types of forms, but really, really good for you.
อือฮึ